สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ 5 นะครับเดือน 11 2566 นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านที่รอติดตามรับชมแนวทางเนาะทั้งในกลุ่มแล้วก็ในช่องทาง YouTube นะครับผมวันนี้นะครับวันนี้ก็ทำพอดีแอดนะครับทำ OT เนาะก็เลยเลิกงานดึกนะครับก็เลยลงแนวทางช้าก็วันนี้ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมท่านใดที่รอติดตามรับชมคืนนี้ผมขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อคืนนี้ ถ้าเกิดใครตามเนี่ยก็คือมาในตัวเน้นตัวเจาะ2รอบนะครับพี่ๆลาวกาชาดผมให้5กับ1นะครับรูด1ผลที่ออก60861นะครับของเราใครรูดที่1เข้าไปที่1661นะครับในตัวเน้นตัวเจาะเนาะ รอบแรกนะครับส่วนรอบ2ดาวโจนส์ VIP ให้3กับ9ผลที่ออก02205ในรอบนี้หลุดไปนะครับพี่ผมให้92เนาะ92กับ32แต่เขาออก22เนาะมา32 92ก็ไม่ได้นะครับพี่ๆน่าเสียดายนะครับ ส่วนดาวโจนส์สตาร์นะครับผมให้9กับ3นะครับพี่ๆผลที่ออกนะครับ94497นะครับของเราใครวิ่งรูดที่9นะครับพี่ๆเข้าไปที่97นะครับผมเนาะเข้าไปที่97ผมเน้น33นะครับพี่ๆแต่เขาออก44เนาะ น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายเนาะเพราะว่าผมชอบเลขเบิ้ลอยู่นะครับเบิ้ล33แต่เขาออก44นะครับน่าเสียดายแต่ยังดีที่มาในตัวเจาะเรานะครับ97ตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆก็เมื่อคืนนี้ใครมีโชคก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับก็ ใครมีโชคเนาะคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเนาะพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งเข้ามาท่านใดสนใจเข้า บ้านนะครับเสี่ยงโชคก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ08นะครับเข้าไปที่ลิงก์นะครับไม่ใช่เข้าไปที่ลิงก์นะครับเป็นลิงก์นะครับเนาะถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงโชคเนี่ยก็คือเป็นลิงก์นะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีเนาะ0822091054นะครับอันนี้เป็นกลุ่มแนวทางของบ่าวหลองนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากเข้านะครับไปเสี่ยงโชคก็ไปที่ใต้ลิงก์คลิปใต้ลิงก์ได้เลยนะครับผมเนาะ ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับพี่ๆเพราะว่าอย่างที่บอกผมรีบนะครับเนาะนะครับเพิ่งเลิก OT มานะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับพี่ๆพูดเยอะแล้วเนาะ พูดเยอะแล้วนะครับ ลาวกาชาดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข3ปากกา เดี๋ยวนะครับ อันนี้ปากกาสีน้ำเงินหมดแล้ว ผมให้ 3 นะครับพี่ๆ 3 แล้วก็เลข 7 นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข 3 นะครับผม 30 36 38 70 71 78 นะครับ 3 ตัว 738 นะครับผม อันนี้ลาวกาชาดนะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมได้เลข 1 แล้วก็เลข 7 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 7 นะครับผม 70 72 75 10 12 15 นะครับ 3 ตัว 172 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์สตาร์นะครับพี่ๆ ตี 1:45 เนาะ ตี 1 ครึ่ง ไม่ใช่ตี 1:45 ครับ ตี 1 ครึ่งนะครับ ผลออกเนาะ ผมให้ไปที่เลข 9 แล้วก็เลข 3 นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข 9 อีกนะครับพี่ๆ ให้ไปที่เลข 9 อีกนะครับ ก็จะเป็นในที่ 94 96 98 34 37 38 นะครับผม 3 ตัวให้ไปที่ 396 นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ ลาวกาชาด ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับผม ค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆ สมาชิกโชคดีกันทุกท่านนะครับ มาเด้งๆ ปังๆ ก็แล้วกันนะครับผม คลิปนี้กราบสวัสดีครับ